วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยา องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดงานแสดงศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ หกสิบเจ็ด ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ หอศิลป์ถนนเจ้าฟ้า เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ซึ่งมหาวิทยาลัยศิลปากรร่วมกับกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนให้ศิลปินได้แสดงออกถึงทักษะความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปกรรม ส่งผลให้เกิดศิลปกรรมร่วมสมัยให้ทัดเทียมมาตรฐานสากล อีกทั้งเป็นการเผยแพร่ผลงานศิลปกรรมเพื่อให้ผู้ชมเกิดความรู้ความเข้าใจในศิลปะสมัยใหม่แขนงต่างๆยิ่งขึ้น โดยผลงานที่ส่งเข้าประกวดในครั้งนี้แบ่งออกเป็นสี่ประเภทได้แก่ จิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์และสื่อประสม ผู้ชนะการประกวดได้รับเงินรางวัลและเหรียญรางวัลพร้อมประกาศนียบัตร เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง อันดับสองเหรียญเงิน และอันดับสามเหรียญทองแดงตามลำดับ ซึ่งมีผู้ส่งผลงานเข้าประกวด สองร้อยสอง คนรวม สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชิ้น ภายในงานจัดแสดงผลงานที่ได้รับรางวัลจำนวน สิบแปด ชิ้น และผลงานที่ได้รับคัดเลือกให้ร่วมแสดงจำนวน หกสิบสาม ชิ้น สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมงานโดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัดได้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ หลังจากนั้นจะนำไปจัดแสดงในสถาบันศิลปะในส่วนภูมิภาคต่อไป